ในลำธารใสที่ส่องประกายแสงแดดมีปลาทองตัวเล็กว่ายน้ำอย่างมีความสุขท่ามกลางกระแสน้ำเย็นและต้นไม้เขียวชอุ่ม วันหนึ่งปลาทองได้ยินเสียงร้องไห้จากฝั่งลำธารมันว่ายเข้าไปใกล้พบปูตัวหนึ่งที่กำลังเศร้าเพราะรู้สึกไม่มีความสุข ปูตัวนั้นถามปลาทองว่า ความสุขคืออะไร ปลาทองครุ่นคิดและตอบว่าความสุขคือการพอใจในสิ่งที่เรามี ปูตัวนั้นไม่เชื่อและตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาคำตอบใหม่ปลาทองรู้สึกกังวลแต่ว่ายตามไป พวกเขาเดินทางผ่านภูเขาและทุ่งหญ้าปูตัวนั้นเริ่มเหนื่อยล้าและไม่พบความสุขที่ตามหา ปูตัวนั้นถามใหม่ว่า เราจะหาความสุขได้ที่ไหน ปลาทองตอบว่า ความสุขอยู่ในใจเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ปูตัวนั้นยังคงไม่พอใจและพยายามค้นหาต่อไปจนวันหนึ่งมันบาดเจ็บจากการปีนเขาสูง ปลาทองช่วยดูแลปูตัวนั้นอย่างอ่อนโยนทำให้น้ำใจนี้อบอุ่นหัวใจของปูที่เคยเศร้า ปูตัวนั้นถามอีกครั้ง ความสุขที่แท้จริงคืออะไร ปลาทองตอบด้วยรอยยิ้ม คือการแบ่งปันและรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามี ปูตัวนั้นกลับมาที่ลำธารพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขเพราะได้เรียนรู้ว่าความสุขอยู่ใกล้ตัวเสมอ